ครับสวัสดีครับ อยากให้มองว่าบ้านกกอกคือบ้านของเรา นะครับ ลุงพลหรือนายพลคนเนี้ยที่นั่งอยู่ในบ้านหลังๆผมเนี่ย กับพวกคุณน่ะ พวกคุณทั้งหลายแหล่ที่มานั่งทำข่าวเนี่ย ต่างฝ่ายต่างไม่ได้เป็นเจ้านายกันและกันหรือว่าใครมีความสำคัญมากกว่ากัน ถูกไหมฮะ ถ้าไม่มีลุงพลก็ไม่มียูทูบเบอร์ไม่มียูทูบเบอร์ก็ไม่มีลุงพล ถูกไหมครับ เพราะนั้น ถ้าพี่ๆน้องๆช่วยกันคิด ในการนำเสนอข่าวที่เที่ยงตรง อย่าไปเลียนแบบสื่อบางสื่อที่มันพยายาม เขาเรียกอะไรบิดไปบิดมาอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าบางทีไปขยายความซะจนเกินเลยไปหมดเลย ผมว่าเราอยู่กันได้สังคมไทยต้องการสื่อน้ำดี ยูทูบเบอร์ทั้งหมดเลยคือสื่อแขนงหนึ่ง ไม่เกี่ยวกับใหญ่หรือเล็ก นะครับ แล้วก็ ทุกท่านก็จะสังเกตว่าทำไมผมจะมาเฉพาะเท่าที่ผมจำเป็น นะครับผมมาทำงานผมไม่ได้มาเป็นดารา เวลาผมจัดรายการวิทยุวันไหนผมก็จัดแค่วันนั้นแหละครับ อันนั้นก็ไม่ใช่การแถลงข่าวนะผมย้ำนะ วันนี้พอดีพี่เรียกผมทักว่าขอถามเกี่ยวว่ายูทูบเบอร์จะอยู่กันยังไง อยู่กันยังไงให้มีความสุข ก็คุณคิดว่าที่นี่เป็นบ้านคุณสิ คุณอยากให้คนมาทำอะไรกับบ้านคุณไหมล่ะเอาขยะมาทิ้งเอาความโสมมมาทิ้ง
ครับ
นะครับ ทำไปทำมาคนบ้านกกอกนี่ไม่น่าคบแล้วนะ
ครับ
อยากจะมีลูกสะใภ้คนบ้านกกอกที่ไม่กล้ามาแต่งแล้วนะ
ครับ
นิสัยจะเหมือนกับนาย คนนั้นหรือเปล่า อย่าเหมาเข่งนะครับ พี่น้องที่มีการตกลงอยู่ร่วมกัน คือจริงๆแล้วเนี่ยการมาประชุมร่วมกันในการหาวิธีการอยู่ร่วมกันไม่ได้ผิด ไม่มีกฎหมายตัวไหนบังคับด้วยว่าจะต้องมาเซ็นชื่อกัน คือการขอความร่วมมือมันเป็นเรื่องของการ ถ้อยทีถ้อยอาศัย นะครับ แล้วก็ ถ้าคุณอยากจะ ให้ได้ข่าวในการนำเสนอออกไปเนี่ยคุณก็ต้อง ช่วยกันน่ะพวกคุณหากินกับตรงนี้ถูกต้องไหมฮะ คุณได้ผลประโยชน์ผมได้ยินเมื่อกี้ที่ฟังในยูทูบเบอร์คนหนึ่งบอกว่านักข่าวคนหนึ่งบอกว่า ยูทูบเบอร์คนหนึ่งได้รายได้เดือนหนึ่งคนละสักหลักหมื่นขึ้น นะครับ โดยมีรายได้จากการนำชีวิตของลุงพล หรือคนครอบครัวหรือแม้กระทั่งผู้พี่ๆที่เป็นตัวละครในละครบ้านกกอกเนี่ยไปนำเสนอ ถ้าคุณนำเสนอเพียงแต่ด้านเดียว แต่คุณไม่ได้นำเสนอครอบทุกด้าน คนมารับข้อมูลข่าวสารแค่ด้านเดียวนะครับ เวลามีคนบางคนผมบอกในวิทยุแล้วว่าบอกว่า ทนายสมเกียรติมันฟอกเงิน สมมุตินะผมสมมุติอีกแล้วนะผมชอบใช้คำนี้นะ
ครับ ครับ
นะครับแค่เอาอะไรของผมไปออกก็ต้องรับผิดชอบกันเองเด้อ นะครับ ถ้าทนายสมเกียรติถูกประโคมอย่างนี้ไปสัก5 วันนี้อยู่บ้านยากแล้วนะครับ แต่เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เขายังไม่ได้สรุปอะไรเลยว่าผมฟอกหรือผมไม่ฟอกเนี่ยปล่อยเขาทำงานเถอะครับ ผิดก็คือผิดครับผมย้ำอยู่เสมอจุดยืนของผมคือ การมาช่วยลุงก็คือผิดก็คือผิด นะครับ เราไม่ต้องมีใครมาสอนผมครับทนายคนอื่นไม่ต้องมาสอนผม ผมก็ทำงานผมโดยหลักการกฎหมายเล่มเดียวกันนะครับอย่าสอนผมเลยอย่าก้าวก่ายโดยมารยาททนายความเลย นะฮะอย่าชี้นำสังคมไปในทางที่ เขาเรียกอะไรอ่ะไปในทางลบอ่ะ นะครับ ชี้นำสังคมโดยที่คุณเองก็ไม่ได้ดีไปกว่าเขาอะ เมื่อเช้านี้ผมก็ลงข้อความเกี่ยวกับเรื่องการสร้างพญานาคเพื่อเตือนสตินะครับ เตือนสติทุกท่านที่เข้ามาที่นี่ นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ผิดอะไรถึงขนาดที่ว่าจะต้องตราหน้าเขาอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผิดก็คือผิดผิดกฎหมายก็รับโทษก็ไปว่าไป นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อคุณถามผมว่ายูทูบเบอร์ควรจะปฏิบัติตนอย่างไรเมื่อมาอยู่ที่บ้านกกอก นะครับคุณคิดว่าที่นี่เป็นบ้านคุณสิคุณอยากหาคำตอบได้ทั้งหมดเลย คุณไม่อยากให้ใครทำอะไรกับบ้านเราอ่ะ คุณไม่อยากให้ใครมาทำอะไรกับเรา ถูกไหมคุณไม่อยากให้ใครมาละเมิดเรา นั่นน่ะคือคำตอบในใจคุณว่าคุณต้องปฏิบัติตัวอย่างไรเวลามาอยู่บ้านกกอก นะครับหรือคุณต้องปฏิบัติตัวอย่างไรเมื่อคุณเป็นเขา ถูกต้องไหมฮะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นพี่ๆลองเอาไปพิจารณาเป็นข้อคิดนะฮะเป็นข้อคิด ซึ่งผมเองก็มีงานมีการที่จะต้องไปทำอยู่ นะครับแต่ถ้าถามเรื่องคดีผมขออนุญาตไม่ตอบอยู่แล้ว
ครับงั้นผมขอบคุณทนายมากนะครับที่ให้ความ
ครับ
ผมรู้เกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันในสังคมนะเนาะเพราะว่านี่มันเป็นสังคมเมืองไทยนะเนาะไม่มีสิทธิ์ที่จะมาไล่พวกเราไปไหนอะไรนะเนาะ
เอ้าคุณเป็นคนไทยหรือเปล่าล่ะ
ครับ
ในเมื่อคุณไม่ได้ละเมิดกฎหมายไม่ได้ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลใครถนนเส้นนี้คุณก็เดินผ่านได้ตลอด
ครับ
นะฮะทุกที่ดินมันมีเจ้าของครับเพียงแต่ว่าคุณจะใช้สิทธิ์ตรงนั้นได้แค่ไหนไปดูเอาบ้านคุณผมก็เข้าไม่ได้บ้านผมถ้าผมบอกคุณอย่าเข้ามานะ คุณก็เข้าไม่ได้ ถูกไหมครับ สมเกียรติบอกอย่าลงนะนี่ผมไม่ให้นะแต่อันนี้สัมภาษณ์เรื่องไอ้ อะไรนะ ยูทูบเบอร์ควรจะทำตัวอย่างไรอย่างนี้ผมเห็นว่าเป็นประโยชน์เป็นคำถามดี
ครับ
นะครับเพราะมันสับสนกันหมดแล้วยูทูบเบอร์แต่ละคนมันมีทั้งหลายอาชีพ การศึกษาไม่เท่ากัน เพศวัยบางทีคุณยายท่านหนึ่งอยากจะสนุกด้วยอยากจะเป็นด้วย แต่บางทีเสนอข่าวไม่เป็นการนำเสนอเป็นเรื่องสำคัญพวกคุณเองควรจะรวมกลุ่มกันเป็นชมรม ยูทูบเบอร์บ้านกกอก กำหนดกติกากันเองโดยที่ไม่ต้องให้ใครมาจูงจมูกเรา
ใช่
พวกคุณเป็นมนุษย์นะ พวกคุณมีสิทธิ์ที่จะตกลงกันนะ พี่น้องครับเรามาตกลงกันเด้อเราจะอยู่กันแบบนี้นะ ไม่ต้องให้ลุงพลกำหนดหรอก ถูกไหมครับเพราะจริงๆแล้วคุณเข้าใจว่าบ้านของคุณคุณจะทำอะไรกับบ้านของคุณคุณจะรู้คำตอบของมันเอง นะฮะ เข้าใจแล้วครับเข้าใจนะ
เข้าใจครับโอเคครับ
แล้วผมก็ไม่ได้หมิ่นประมาทใครด้วยนะ
ครับผม
แล้วก็ฝากเตือนข้อสุดท้ายก่อนไปครับ ท่านเป็นสื่อตรงนี้นะครับเนี่ยที่ถ่ายผมทั้งหมดเนี่ย มันมีกฎหมายที่ ครอบคลุมแล้วก็บังคับท่านอยู่คือหมิ่นประมาทกับพรบคอมพิวเตอร์ หากวันนี้ยูทูบเบอร์ก่อเรื่องมากๆก่อเรื่องมากๆนะครับซึ่งไอ้100 คนอาจจะดีมีเลวอีกสัก10 คน แต่มันก่อปัญหากับสังคมมากๆต่อไปจะมีกฎหมายมาควบคุมยูทูบเบอร์
อืม
ต่อไปนี้ท่านจะไม่มีคำว่าอิสระหรือ freedom
อืม
ต่อไปท่านจะไปทำข่าวที่ไหนท่านจะต้องพกบัตรต่อไปท่านต้องเสียภาษี ต่อไปท่านจะต้องไปอบรมก่อนจะมาเป็นยูทูบเบอร์3 เดือน
อืม
และจะมีข้อบังคับอีกเยอะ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 ตามมาซึ่งผม ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีก 2เมื่อยูทูบเบอร์กลายเป็นวิชาชีพแล้วการรับโทษทางอาญาจะหนักขึ้น เหมือนผู้สื่อข่าวทั่วไป คนปกติอาจจะโดนจำคุกสักเดือนหนึ่งแต่ผู้สื่อข่าวจะเจอ3 เดือน
อืม
ผมก็เป็นทนายความทำผิดเมื่อไหร่โดนหนักกว่าชาวบ้าน ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าพวกคุณเองอยากจะสร้างกฎเหล็กเพื่อมาครอบ ใส่ปลอกคอตัวเองก็เชิญครับ
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับเป็นนักท่องเที่ยวดีกว่าครับ
เชิญตามสบาย ใช่ไหมฮะ
<laughs> ผมมาในนามนักท่องเที่ยวครับ
นะครับโอเคถ้าใครเป็นนักท่องเที่ยวก็นักท่องเที่ยวไป
ครับ
นะครับ คุณดูสภาพความเป็นอยู่ดิครับ อย่างบางทีอย่าไปรังแกเขาอย่างเงี้ยเมื่อกี้ผมก็เจอขออนุญาตพูดถึงนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร